ผู้คนนิยมเหมาะสมกับตน ญาติมิตรสหาย ในทุกแห่งหน สุขใจเปี่ยมล้น พาตนสำราญ ผิวพรรณสวยสด ต่อผิวพรรณสดสวยไปกล่าวไปกลับเขาซะแล้ว รวยเป็นเศรษฐีฐานะมั่งมีดังที่วิมาน ยศถาสูงส่งดำรงสุขสารสุขสันต์หน้าที่การงานเลื่อนขั้นไปไกล ใหม่ครับผิวพรรณนะ <coughs> ครับ
ในทุกแห่งหนสุขใจเปี่ยม
ล้น สำราญผิวพรรณสวยสดโอ้ยสดสวย หมดจดดูดี
ญาติมิตรสหายในทุกแห่งหนสุขใจเปี่ยมล้น
สำราญผิวพรรณสดสวยรวยเอามาเดี๋ยวฮะโอ้โห